มาค่ะ มารับประทานด้วยกันค่ะ อาหารที่เราปรุงเสร็จนะคะ เรารับประทานข้าวกันตอนบ่ายค่ะ ในเวลาประเทศเยอรมนีค่ะ ก็ประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
Gut.
อืม
เมนูวันนี้นะคะ
ซอส alles gut.
ทานคู่กับกระทอฟเฟิลนะ คะ
Gut Soße. Und mit der Zwiebel, das schmeckt gut.
อืมอืม Schmeckt gut.
Ja? Wie Restaurant.
อืม Vielleicht schmeckt mehr Restaurant.
Ja.
Nicht schnell kochen.
Lecker.
You can you can make a chef in Thailand ได้ไหมวะ
Ja.
ระหว่างรับประทานก็พูดคุยกันไปด้วยค่ะ คุณสามีบอกแล้วค่ะ ว่าอร่อยจริงๆค่ะ แม้กระทั่งน้ำซอส ส่วนรวมรวมกันแล้วอร่อยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ลองทำรับประทานนะคะ คุณสามีตักสองรอบแล้วค่ะ
Braucht noch ein bisschen Soße. Ja, so schön. Gut kochen, gut backen. Wenn alles schmeckt.
เราจะเก็บฟ้าผมไม่พูดผมฟังนะไม่พูดฟ้าใส่ไฟ
Mhm.
นี่เห็นฉันก็ใส่ได้สัน
Ja.
นี่ฟีฟีฟ้าผมจะกินตัวอะไร
Mhm. Mhm. Ja. Ja, hat gut geschmeckt.
Ja, mit bloß esse ich mit Kartoffelpüree.
มันมีไม่ใช่ไหมที่ดีสูงสุด
Mhm.
ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นแรงกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย